ย ตุ้ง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 เลย เอิน เยอะ เยอะ อาเบลมันหอก็ทำมันจะช่วยห่อตีทาอาเบลหอก็ไม่ช่วยห่อ <laughs> ฮะ
เจ้าของช่องไปผูกแขนมากนะคะ
เจ็บตะกะเลยเว้ย
คุณแม่ดูหนีถือ ช่องไว้ให้ของแม่ไม่มีแบตค่ะ
เอาไปเรียนก้าวไม่ได้เลยลูกสาว
อันนี้พี่ตาคนสวย
รีบ
พูดกับ FC
โอ้ยรีบสึกไม่ต้องเอาไปเรียนเก้า
เออ
ไปพบลาหน่อย
อันนี้คุณแม่แดงเจ้าของช่องนะคะเนี่ย่
พระคุณแม ไหน
แม่แดงมองกล้องหน่อยแม่แดงมองกล้องหน่อย
มองกล้องหน่อยค่ะคุณแม่แดง
อาลุงเฮ้ย
เมื่อกี้อะทัดผมมันเห็นหน้าครับแต่เมื่อกี้ไม่ได้เกิดไม่ได้ทัดผมเลย
หนูเอามา โอเค
เอามาถือเอาเด้อ
มาถือเอามาได้ เป็นบาปกัน
เห็นแบบเพชร
นาลุงมาเลยด้วย
พี่แป้งบอกว่า เอาอดทนก็อด
พี่เอาเกได้ไปเก็บด้วย
กำลังรับ
ต้องอดทนใช่ไหมอ้าวแว่นหนูอยู่ไหนมาเนี่ย
นายเอ้ยเมียนเพลงไวยพจน์บวชลาบวชไหม
แว่นเสีย แว่นหนูอยู่ไหน
ทศพลก็ได้
โอเคแม่ครับแม่ครับ
ได้ เบาๆกล่อม
แม่ฟอร์ดเรียกแม่แม่มองกล้องหน่อยแม่จ๋าแม่มองกล้องหน่อยหนึ่งสอง
โจมเอาโจม
โอเคหนึ่งสอง
เอาแว่นมาก่อนแว่นหน้าแว่น ต้องอดทนใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
นี่
แม่นางผูกแล้วค่ะแม่นางผูกแล้ว อันนี้แม่น้องนะคะ ทุกคนอันนี้แม่น้องเนี่ยแม่น้องฟอร์ด วันนี้แม่น้องฟอร์ดนะคะ แม่นาคเหรอคะใช่ค่ะแม่นาคแม่นาคค่ะคนนี้แม่นาคสวย แม่นาคค่ะ
เนี่ยนาย
อันนี้แม่นาคอันนี้แม่นาคค่ะ สวยค่ะสวยใช่ไหมสวย อันนี้น้องมดน้องมดก็สวยน้องมดยิ้มหน่อยลูก น้องมดสวยน้องมดก็สวยสวยมากสวย
พี่อ้วนมองกล้อง
มองกล้องหน่อยค่ะ โอเค บอกว่าทำไมไม่เอาเส้นในมือมัดแขนนะขนาดจะบวชแล้วนะ <coughs> นาคบอกว่าให้ตอดในมือมัดแขน
พอยังละ
ลงทุนเพื่อ FC เลยนะเนี่ย พี่ลี่อยู่บุรีรัมย์ค่ะ พี่เบลลี่อยู่บุรีรัมย์นะคะร้อนหนักเลยพี่เบลลี่
แม่แดงพระสมปองไม่เต้นกับเพื่อนๆแม่นะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูอาจารย์สมปองไหน เดี๋ยวเปลี่ยนกันนะคะดูหน้ากิมแล้วจะไปดูอาจารย์สมปองเต้นนะคะทุกคน อ่ะถือกล้องจะเต้นใครจะถือ ถือได้หน่อย
เวลา
ถือกล้องให้หน่อยดิจะเต้นนะ
หลายคนยังมีบอกทั้งชาวนาขอลาชาวไร่ ทั้งไกล ไกลทั่วทุกถิ่น
แม่
ลายอดชีวันโอ้ไม่ฟันชีวิต
อุ้ยตื้อแม่ดิถ่ายเป็นวิดีโอแป๊บนึงเอาตื้อแม่ดิเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เวลายอดชีวันโอ้ไม่ฟันชีวิต
ตื้อแม่ตื้อแม่
ไปบวชร่วมบุญ
แม่วิดีโออยู่
กันหน่อยวายพด
แม่
คอย คนเธอฟันทหารตำรวจมาบวชร่วมกัน ลูกท่าน ก็คือลูกไทย
เรียบถือกล้องให้หน่อย
เบา
นี่จ้ะนี่จ้ะ
เบาได้เลยลูกเอ้ย
เขาไลฟ์สดอยู่เหรอ
พระมาแล้วก็จะได้
โอ้ยอยากมวนกับมาไลฟ์สดเนาะแล้ว
เจริญพระพุทธมนต์ เบาก่อนลูกเนาะ
บอกกัน
โซโรซึ่ง
เขาบอกว่า
เสียงดีมาก
เจริญพุทธิมนต์แล้ว
อ้าวเหรอเออใช่ใช่ใช่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเป็นไงบ้างทุกคน เป็นไงคะ พี่ปองก็มาใช่ค่ะคุณปองก็มาพี่ปองก็มา อันนี้จะให้ดูคุณส้มนะคะ ทุกคนคุณส้มสวย คุณส้มสวยเนี่ยคุณส้ม
อ้วนแต่ตัวจริงไม่อ้วน
อันนี้คุณส้มนะคะ สวยมากทุกคนเห็นคุณส้มไหมคะ สวยนะเขา FC เขาบอกคุณส้มสวย เห็นแต่ในไลฟ์พี่ปอง
เพิ่งเสร็จพิธี สู่ขวัญมาเมื่อกี้เองเอาว่าไงเรื่อง
เอาตกลงมาไหมคะคุณแพรรี่
เห็นว่าไม่มานะ
ฮะ คะคุณส้มตกลงแพรรี่ไม่มา เอาเหรอ
ตัวตามหลังมา
สวยจริงๆค่ะสวย ชุบอ่างพี่ปองใช่ หน้าหวานมากใช่ค่ะพี่ส้มมากหวานมาก เดี๋ยวพี่อาจารย์สมปองไปมัดแขน แม่แดงแสนใจแล้ว
มีอะไรได้มีอยู่มี
เดี๋ยวจะไลฟ์ตอน
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ มาทุกคน
โมทนาสาธุนะครับบวช30 พรรษานะฮะ
ให้พรหน่อยค่ะ
ชนะมาสปอง31 พรรษาเลย
ใช่ใช่โดยเฉพาะคนกลางค่ะ
ใช่ไหมฮะ
โดยเฉพาะหน้ากลางอ่ะ
เอาให้อีกคนหนึ่งเอาให้คนหนึ่งชอบช้ำไปเลย วีโว่ไหมวีโว่ไหม
วีโว
วีโว่
อะไรนะ
นู่นให้พี่ส้ม
ยกอันนี้ไปเลยลูก
มันต้องปลูกอย่างนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวก็เอาใส่
คุณแหละ
ตัวหนึ่งเอาอยู่ตรงนั้นแหละ
170,000แล้วพี่เช็ค
เสมียนไม้ตัวหนึ่งอยู่ไหน
7ก็เขานับไว้พรุ่งนี้นะ
อยู่ตรงนั้นเลยเด็ก
อาจารย์เขาบอก30 พรรษาไม่ได้นะ FC บอก
ไม่มา
อะไรนะอันนี้
FC บอกว่า30 พรรษาไม่ได้อาจารย์
ช้างมาถึงแล้ว
เดี๋ยวน้องอาจารย์
ไปช่วยเป็นผู้จัดอาหารไป
จะอยู่ไม่ได้
ช่วยโถอยชามรามไหมน้ำแข็งแก้ว
จะไม่
เครื่องดื่มบางอย่างก็ให้ดูแลเขาด้วยเขาเดินมาถึง4 เชือกพรุ่งนี้เช้า6 โมงเขามาถึงเขาเดินทางมากลางคืนประมาณตี 5
ก็ขอให้บวชไม่สึก
เพราะว่าบ้าน
น่า
ได้อยู่ในศาสนาได้เป็นพระสังฆราช
แมนอยู่บ่
ขอมองกล้อง
บ่แมนดิ
ทั้งโลกมันวุ่นวายเชื่อพี่
ให้ใครไปช่วยจัดยังหันดูแล และก็ช่วยจัดช่วยโถโอชามรำไหด้วยล้างถ้วยล้างชามเขามากินทานก็ให้ช่วยดูแล
แคปได้
อีกหน้าหนึ่งก็ไปเติมชื่อ
หรือไม่อย่างนั้นก็มอบหมายให้ คุณ
แคปให้หน่อยนะคะ
เย้ยช่วยดูแลเขาหน่อย
บุญกุศลเยอะ
นั่นแหละให้เขาช่วยจัดช่วยแจงช่วย
ๆคนที่มี
ช่วยโถโอชามมีเครื่องดื่มเครื่องอะไรไปดูแลเขาหน่อยลูกมันเป็นเรื่องกฎของธรรมดา แขกเรือเดินมา ช้างมาแล้ว
พี่ไม่กล้ากินหรอกพี่
ตอนนี้กำลังอยู่ที่วัดมาถึงแล้ว
แซลมอนถ่ายรูป
เอาประคำจำพริกเลยเรียนประกำอันนี้ครับ
โอ้ยเพราะเสือ
น้อยกระดาษที่เป็นอันนี้ก็
ข้ามมาถ่ายนี่นะ
ไม่สดเรียน
ถ่ายมาได้
ตะกอนคนนั้นเนี่ย
2-3 ชั่วโมงผ่านไปมือล้าแล้วนะ
กล้องไหนของท่านครับถ่ายมาหน่อยครับ
โอเคครับเดี๋ยวมองกล้องหลักให้ก่อนนะครับลูกนึง
เอา เธอโรจ๋าลูกศิษย์ลูกหาช่วยย้ายมาไปที่พระหน่อยลูกนะแล้วหลวงพ่อจะไปนั่งตรงนั้น
ต้องก้มเรียกลายกับน้องตากล้อง
โอ้พวกนาปองเอ้ยไม่มีเวลาเราทุกทีเลย
เอาลูก หมดแล้วมั้งไปพักผ่อนพักผ่อนเตรียมเต้นเต้นได้นี่ไม่ได้
ออกทางนี้ ออกทางนี้อาจารย์
อะไรนะ
ออกทางนี้ค่ะ FC จะได้ดู
เห็นทั้งสามท่านทั้งสามนาค ไปเติมชื่อนาคที่สามเลยนะนาคอะไรนาคที่สามนาคอะไรนะ นาคองอาจ
เลยเนี่ยไม่แห้งเลย
เรียกอะไรกับพี่ส้มเลยนะ พักผ่อนครับนาคครับร้อนพัดลมก็ไม่มีให้นาคครับ แต่ชุดนาคสวยนะ
ชุดนาคสวย
คุณหุ่นหน่อย แล้วก็ฉายหนังพี่นาคทั้งสี่ภาค ฉายหนังพี่นาค อะไรครับ กล้องไหนล่ะ
ไม้ที่สองในไม้แดง เปิดเพลงเปิดเสียงดังในโลก
ที่นี่พูดคุยกัน
อันนี้ไม้ของหลวงพ่อต่างหากเนาะเสียงดีมาก
เอากล้องถ่ายมากล้องถ่าย ถ่ายส่งไปแพรรี่ แพรรี่ไม่มาเหรอเย็นเนี่ย เฮ้ยพี่พาเต้น
น้องแทนแล้วน้องปาล์มไปกันหมดแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอน้องปาล์ม
นิมนต์พระสงฆ์เข้าในประรำพิธี
มาแล้วเหรอ
ผมก็จะได้รีบไปดูแลช้าง ด้วย คุณพ่อช้อยที่รับผิดชอบการดูแลอาหารคนช้างเนอะส่วนอาหารช้างมีพร้อมแล้วดูแลข้าวปลาอาหารช้างไปแล้วก็ไปดูแลในการกินการทานด้วยมีน้ำแข็งมีน้ำดื่ม ไปช่วยดูแลกันหน่อยซึ่งเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมดาทั้งนั้นเลยแขกเรือมาที่บ้าน อ้าวพี่เพชรมาเอานี่ไปเพชร นี่เลยเพลงนี้ทำไมได้มาเพราะมากเลย บรรยากาศ กินเลี้ยงกันเนี่ย สุดยอดเลย ขอชื่นชมจากใจ